ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake กันแล้วนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Supermarket Idle Supermarket นะคะ อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะคะ ที่เราเล่นของค่ายโคดิเกมอันนี้ เรานี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเก่าเรานะคะ ก็อันนี้เป็นเกมแรกๆนะคะ ที่มันออกมาแบบดูดีน่าเล่นนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเอ่อ Hotel Empire Tycoon แหละที่เราเล่นกันก็คิดว่าน่าจะมารีวิวห้างเก่าของเราห้างแรกเลยที่เล่นเล่นมานานค่อนข้างนานนะประมาณเล่นเมื่อสองสามปีที่แล้วแต่เล่นมาประมาณ สามสี่ เดือนนะเออแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้มากเลยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอสักห้าไลค์แล้วกันค่ะขอห้าไลค์เนอะโอเคไปดูกันตอนนี้ทำเงินได้ เก้าแสนกว่าคือว่าตอนนี้พอห้างมันใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมมันมันมีหลายอย่างให้เล่นมากเลยนะจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่แบบว่าห้ามีทำเป็นห้างๆไปใช่ไหมแล้วก็พอห้างนี้เต็มก็ย้ายไปไปทำไปทำที่ห้างใหม่โอเคมาดูกันเลยอันนี้เป็นห้างเก่าเรามีโอ้โหเนี่ยใหญ่มากคือมีที่จอดรถเยอะมากแล้วก็ดูดิโคตรเยอะแต่ตอนนี้มันคือมันขนาดขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังอัพไม่เต็มนะคือมันยังเพิ่มความเร็วของพนักงานเนี่ยเห็นป่ะต่อคิวกันเต็มเลยยังเพิ่มได้อีกนะคือแบบมันยังไม่เต็มอ่ะดูดิยังอัพได้อีกอันนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วโหอันนี้มันคือแบบค่าเงินออฟทิเลียนไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคือมันมันเลยล้านดอลลาร์มาแล้วอ่ะอาจจะเลยล้านล้านดอลลาร์มาแล้วก็ได้แม่งใช้เงินสิ้นเปลืองมากเดี๋ยวเราลองอัพดูนะก็คลิกโอเคอันนี้อัปเกรดเดี๋ยวเราอัพเอาเงินไปอัปเกรดไอ้พวกนี้ก่อนให้มันเร็วๆขึ้นนี่อัปเกรดเงินเดือนของพนักงานทำงานเร็วขึ้นเห็นไหม process ประมาณสองนาทีแล้วก็ลดลดลดทีละสองวิจ่ายเงินไปไม่รู้กี่ล้านแต่ลดทีละสองวิไงล่ะเออมันก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะคะแต่พวกนี้มันช้าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนกับขั้นสูงมากขึ้นโอเคแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้มันจะมีพวกแบบอันนี้คือรถเมย์พอกดไปปุ๊บอะมันก็จะมีคนมามันเหมือนเหมือนมีทัวร์ลงอะเออแล้วอันนี้ก็คือการเก็บเงินอย่างเงี้ยรถเข็นที่มาเก็บเข็นเนี่ยมันจะรัวออกอย่างไวเลยลองกดให้ดูนะโอเคดูเลยดิเมื่อกี้โคตรช้าเลยใช่ป่ะอันนี้คือมันรัวเลยนะคือมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นแปลว่าแบบพอลูกค้าเข้ามาจ่ายปุ๊บมันก็จะเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยธรรมดาก็จะเป็นสองนาทีอันนี้ก็แค่แบบว่าเข้ามาก็ไม่ต้องรอนะคะอันนี้คือดีมากแล้วเงินมันจะขึ้นอย่างไวอ่ะอันนี้คือ วี ไอ พี พอกดแล้วก็มันจะให้ดูโฆษณาแล้วก็มีเงินพิเศษให้นะอ่าอันนี้มารีวิวรีวิวห้างให้ดูก่อนเห็นขนาดนี้แม่งก็ยังอัพได้อีกไอ้ร้านขนมปังนี่เป็นร้านแรกเต็มยังไม่รู้ดูดิยังยังอัพอีกโอ้ใช้เงินอย่างเยอะเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยดูดิเลเวลเก้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็มีนี้เพิ่มมันจะเป็นอัปเกรดแบบว่า product level พันยี่สิบสี่นะจ๊ะนี่ได้มา สามสี่ เดือนเล่นนานมากแล้วอันนี้มันน่าจะอ๋อนี่ไง product เปลี่ยนได้ร้านขายรองเท้าร้านน้ำหอมอันนี้มันก้อนเป็นเป็นเนื้อร้านขายเนื้อนี่ร้านขายปลาอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรหอยนางรมเหรอน่าใช่นี่อัปเกรดได้เนี่ยทีละ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สาม โอ ใช่อันนี้เราเป็น โอ อยู่มันก็ลดทีละตามที่มันบอกเนี่ยเต็ม เก้ ก้าร้อย แล้วไม่ใช่เก้าร้อยอ่ะเต็มเสร็จแล้วมันจะสุดแค่นี้นะคือมันจะไปได้อีกเว้ยมันจะเป็นแบบเลเวลมันจะเป็นแบบสินค้าอีกสินค้าหนึ่งอะใช่ปะอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นแบบหอยนางรมอาจจะไปเป็น lobster อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบมากกว่านั้นอะยังไม่เต็มอีกอะตอนเนี้ยอันนี้เรียกว่าสี่ร้อยอันนี้เดี๋ยวลองดูนะพอบอกเนี่ยอ่ะเห็นนะกลายเป็น วี อาร์ แล้วก็ต้องเต็มหกร้อยแล้วมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่าเงินมันแบบไปเรื่อยๆเลยนี่แล้วก็ถือว่าเกมเนี้ยสนุกมากเลยนะเพราะว่ามันเพราะว่าเขารู้สึกว่าสนุกกว่าเกมโรงแรม Empire Tycoon เนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรให้เลือกให้มันแบบอัพเยอะมากแล้วมันไม่สิ้นสุดอะบางทีก็เบื่อเพราะว่าเออเมื่อไหร่มึงจะเต็มสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าก็โอเคอะน่าสนใจไอ้ตรงนี้เป็นแคชเชียร์แคชเชียร์เนี่ยอัพเต็มเอ่อเลเวลห้าสิบเนี่ยอัพเต็มหมดแหละไอ้แคชเชียร์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบของพวกข้างนอกแล้วก็มีแต่ละร้านเขาเขามีแคชเชียร์ของเขาเองอะไรอย่างงี้อันนี้ร้านแบบว่าร้านโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ขายโทรศัพท์ถ้าเราเพิ่มเป็นเงินเดือนเอ่อการคิดเงินก็จะเร็วขึ้นอันนี้ตั้งสิบนาทีเนี่ยดูดิเฮ้ยมันยังไม่เต็มอ่ะคือถ้าเต็มสามร้อยแล้วสินค้าใหม่ก็มาเออนี่ไงอันนี้ management นะคะทั้งหมดนี้แล้วก็ได้เงินอันนี้คือรายรับอันนี้คือจำนวนคนซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบคน parking บอกทุกอย่างเดี๋ยวดิอันนี้เขาอันนี้คือบอกว่ากำลังขาดทุนนะเอออันนี้ก็ดูโฆษณาได้เหมือน Hotel Empire Tycoon เลยได้เหมือนกันตรงนี้ก็ซื้อเพราะว่าซื้อ management ได้มาทำเวลาตอนที่เราไม่อยู่แต่ตอนที่ <coughs> แต่ตอนที่เราไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเล่นเงี้ยมันก็มันก็ทำงานมันก็เล่นของมันอยู่แล้วอะคือเข้ามามันก็จะได้เงินเพิ่มอะไรเงี้ยคือตอนที่เราไม่เล่นมันก็ทำงานอยู่ว่างั้นเถอะอันนี้เออไอเกมเนี้ยชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าไอ้ข้างๆแล้วมันจะมีรถขนเงินอยู่ใช่ป่ะมันจะมาแบบว่านาทีนึงมั้งแล้วก็กดไปได้เงินเยอะด้วยเออมันจะมาจอดเต็มสี่คันแล้วก็กดไปการรับเงินอันนี้น่าจะมี challenge ทุกวันนะคะอ่าใช่อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราทำมาตั้งหลายอันแล้วอันเนี้ยคือ city คือซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเราทำนั่นแรกคือเนี่ยหมู่บ้านเล็กๆใช่ป่ะเราก็ย้ายมาย้ายมาตรงนี้ small เป็นหมู่บ้านขนาดกลางเป็นเมืองตอนนี้เราอยู่อยู่ไหนวะอยู่นี้ป่ะเอ้ยเราอยู่นี้ไมอามี่บีชมันก็จะเพิ่มขนาดไปเรื่อยแล้วทุกคนคิดดูดิตอนที่เราย้ายย้ายแบบย้ายร้านอะมันจะหายหมดเลยนะเว้ยคือมันไม่ใช่เอาอันเนี้ยไปต่อยอดนะเว้ยคือมันจะหายหมดเราต้องไปเริ่มใหม่อะเหมือนเราแบบไปซื้อร้านใหม่ที่เมืองอื่นอะไรเงี้ยแต่ร้านมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเกมเนี้ยแม่งไปได้แบบไปไกลมากดูดิโอ้อีกตั้งสิบหกเมืองแล้วตอนเนี้ยมันยังตอนนี้เราต้องเก็บเงินอัปเกรดใช่ป่ะต้องใช้เงินเท่าไหร่สี่ร้อยโอเนี่ยเราก็มีแค่สิบเก้าเองเพราะต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆแต่เกมนี้มันเป็นเกมแนว idle นะคะก็อย่างที่พวกเรารู้กันก็คือพอเข้ามามันก็จะมีเงินพิเศษเข้ามาให้เราอยู่แล้วก็ได้เยอะอยู่กันแต่อันเนี้ยดูๆแล้วอ่ะเก็บแป๊บเดียวก็ได้สี่ สี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวลองดูดิว่า octillion โอ้เออเราไปดูมาว่าไอ้ค่าเงิน octillion มันเท่าไหร่มันคือ หนึ่งพัน ล้าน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 ด้วยมันจะมี มีศูนย์ยี่สิบเจ็ดตัวเออเราทำเงินได้ขนาดนั้นเลยนะโคตรรวยพันล้านล้านล้านโอเคค่ะก็เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะเราจะเออเราจะเล่นแล้วก็เก็บเงินพยายามอัปเกรดไปเมืองต่อไปได้ก็ได้อัปเกรดไปเมืองต่อไปให้ได้นะคะเมืองต่อไปก็คือ Beverly Hills โอเคเราจะพยายามเก็บเงินให้ได้สี่ร้อย octillion แล้วก็ไปเมืองนี้กันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย